เสือสิงห์กระทิงมีหมดเลยนะครับอันนี้ก็อีกหนึ่งองค์เนาะ อันนี้ซื้อมา สี่ สี่ตัวนะสิงห์เนี่ย นะซื้อสิงห์สี่ตัวแบบนี้เลยเป็นสองขวัญปากเจาะนะ นะครับแบบนี้ก็หลักหมื่นนะครับ เนาะ เช่าพี่เขามาพี่เขาได้มาหลายหลายหลายตัวเลยสิงห์นะครับเนาะสิงห์ปากเจาะนะแบบนี้หลักหมื่นนะ นะครับเนี่ยสองขวัญก็คือหนึ่งขวัญสองขวัญปากเจาะก็คือปากมีรูตรงกลางเหมือนฟันหลอ นะ นะมีรูสี่เหลี่ยมตรงกลางนี้เขาเรียกสิงห์สองขวัญปากเจาะนะครับเนาะอย่างนี้หลักหมื่นนะครับเจ้าเนาะ สิงห์ก็เครื่องรางเอาว่าผมเช่ายอดนิยมทุกประเภทก็แล้วกันเครื่องรางยอดนิยมทุกประเภทผมเช่านะครับจะเป็นตะกรุดเบี้ย เช่าหมดนะครับเนาะก็ รับซื้อแบบที่เรียกว่า เต็มที่ก็แล้วกันเนาะให้ให้คุณค่าให้ความสำคัญนะครับอันนี้ก็คือสิงห์นะเดี๋ยวให้ดูอีกอันนึงก่อนปิดท้ายไป เนาะจริงๆวันนี้อยากแกะมากๆเลย เนาะ เห็นไหมระยะเวลาการแกะเห็นไหมความแห้งของร่อง พวกนี้ใช้ได้เลยปันปันให้เราเจ็กบินมาแล้วฮะโอเคเยี่ยมเนาะไม่ต้องให้รอ โอเค เออดีแล้วให้แกพักผ่อน เห็นป่ะนี่คือปากเจาะ เห็นไหม แห้งๆเดิมๆเลยอะ เนาะ เนี่ย เวลาของที่แท้นะดูง่ายๆนะคุณไม่ต้องไปดูเยอะหรอกธรรมชาติเนี่ยความเหลืองการแกะเนี่ยเห็นไหมการแกะเนี่ยเนี่ย ซอกเนี่ยมันต้องแห้งเนาะเนี่ยแกะ ซอกต้องแห้งต้องเก่า เนาะอันนี้คือสิ่งที่มันได้ประโยชน์จริงๆเวลาที่เราดูนะครับไม่ต้องไปแงะแคะให้มันแบบ ต้องไปฝืนน่ะเนาะแท้ปุ๊บหยิบขึ้นมาแท้เลยนะพี่ไม่ต้องไปฝืนเลยนะครับเนาะอย่างเงี้ยเยี่ยมเลย นะครับ นะสิงห์สองขวัญปักเจาะนะครับเนาะเผื่อใครที่มีนะก็เดินทางเข้ามาได้เนาะเกี่ยวกับพวกเครื่องรางยอดนิยมกันละกันนะผมรับเช่าอยู่นะครับเนาะ